สวัสดีค่ะ อากาศแบบนี้ก็ต้องแกงเหลืองภาคใต้จ้า วิธีการทำก็สูตรใครสูตรมันด้วยจ้าพี่น้อง วันนี้เรามาทำก็คือเราใช้พริกแกงเป็นพริกแกงสำเร็จรูปมาเลยนะคะ เราไม่ได้ตำพริกแกงเองนะ แล้วก็หน่อไม้ดองนี่หาได้ในเอเชียมาร์เก็ตนะคะ นี่แล้วก็เราไม่ได้ใช้เนื้อปลาเราใช้เป็นหมู3ชั้นนะคะ ส่วนหนังเราก็เอามาเจียว พอน้ำร้อนแล้วนะคะ เริ่มจะเดือดและน้ำเริ่มร้อนมากแล้วเราก็เอาพริกแกงใส่เข้าไปเลยค่ะปุ้ง ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะ เราเอาใส่เข้าไป เราจะไม่คนนะคะ จะรอให้พริกแกงเนี่ยเดือดพร้อมน้ำให้มันละลายพร้อมน้ำเลยเนาะยังไม่คนเนาะ แต่จริงๆพริกแกงคนได้นะไม่ได้มีปัญหาแต่เราก็อยากให้น้ำเดือดก่อนด้วยนะคะ พอเดือดพุดๆแบบนี้แล้วนะคะ น้องเริ่มเดือดพุดๆอย่างนี้เราจะใส่หมูลงไปเลยนะคะ เราจะใส่หมูก่อนหน่อไม้นะ หอมมากนะคะ น้องก็เริ่มเดือดเนี่ยพอใส่หมูไปแล้วเริ่มเดือดแล้วตอนนี้เริ่มคนได้แล้ว เริ่มคนได้แล้ว แต่เราจะยังไม่ชิมน้ำแกงนะ พอเดือดอีกครั้งหนึ่งเราถึงจะใส่หน่อไม้เข้าไปนะคะ เราจะใส่เครื่องทุกอย่างให้ครบลงไปก่อนแล้วเราจะมาชิมทีหลังนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ดองเนี่ยก็คือมีความเปรี้ยวอยู่แล้วด้วยนะคะ เดือดพุดๆอีกรอบนึงแล้วเราใส่หน่อไม้เข้าไปเลยค่ะ หน่อไม้นี่เราล้างน้ำเดียวนะ เพราะว่าเราอยากให้หน่อไม้มีความเปรี้ยว เรากลัวว่าล้างหลายน้ำแล้วมันจะไม่เปรี้ยวเนาะเราล้างแค่น้ำเดียวนะคะ ให้มันมีความเปรี้ยวจะได้ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเนาะจะได้แค่ใส่แค่น้ำปลาน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือแกงเหลืองหน่อไม้เนี่ย รสชาติมันก็คือต้องเปรี้ยวนำอยู่แล้ว เปรี้ยวนำเค็มตามแล้วก็หวานตัดนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะโอเครอให้เดือดจ้า เดือดพุดๆแล้วไหน คนให้หน่อไม้สุกสักนิดนึงนะจ๊ะให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งสัก5 นาที แล้วเดี๋ยวมาชิมกันค่ะว่าจะใส่อะไรเพิ่ม น่ากินแท้ ยังไม่นัวเท่าไหร่นะคะ ใส่เค็มไปสัก5หยด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เขาเรียกว่า10หยดเนาะไม่ใช่5หยดเพราะรู้สึกว่า5หยดมันน่าจะยังไม่ได้อ่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากตัดน้ำตาลไปสักกระจึ้งหนึ่งนะคะ อยากมีความตัดน้ำตาลไปสักนิดนึงโอเค เตรียมข้าวเปล่าร้อนๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็มีกับข้าวก็มีเป็นข้าวผัดนะคะ แกงเหลืองหน่อไม้ใส่หมูจ้าแล้วก็หนังหมูกากหมูนะคะเราเอามาเจียวนะเพราะว่าเราซื้อหมู3ชั้นมาใส่แกงเนาะแล้วเราก็แล่เอาหนัง แล้วก็มันออกมาเจียวนะคะ มากินข้าวพร้อมๆกันค่ะ มาทานข้าว มาทานข้าวพร้อมๆกันค่ะทุกคน โชจะบอกว่าแกงเหลืองหน่อไม้เนี่ย มันไม่ได้อร่อยเหมือนที่ร้านทำนะ แต่ว่ามันพอจะหายอยากได้น้ำลายสอปากมากนะ น้ำลายเต็มปากมาก คือมันพอที่จะแบบทำให้เราหายอยากได้ เพราะเราอยู่ต่างประเทศเนาะ แต่จะบอกว่าเจ้าที่อร่อยอยู่พัทยาจ้า ลงมอเตอร์เวย์ปั๊มปตท. จะมีร้านอาหาร จะมีร้านแกงใต้อยู่ แกงเหลืองคือแซ่บอย่างนี้ แล้วมันทำให้เราอยากกินไง พออยากกินก็ต้องกินไง น้ำลายคือเยอะมากในปากนึกออกไหม <laughs> มาชิมน้ำแกงกันค่ะ คือกินได้ ไม่ได้อร่อย แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเฮ้ยเลวร้ายหรืออะไร คือแบบ คือกินให้มันหายอยากได้ เพราะมันก็มีความเปรี้ยวความเค็ม แต่มันไม่รู้ว่ามันขาดอะไรอ่ะทุกคน มันไม่รู้จริงๆว่าขาดอะไร เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำเนาะแกงใต้ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะคะ พอดีว่าได้พริกแกงมาเนาะ กินด้วยกันค่ะ คือหายยาก แล้วก็กากหมู แกงใต้ที่สมบูรณ์ คือเจียวแบบว่าเจียวเหลืองมาก เจียวกรอบมาก แกงใต้ต้องที่สมบูรณ์ต้องมีกากหมูด้วย <laughs> เกี่ยวปะ กรอบ กรุบกรุบ อร่อยมาก คือหายอยากได้อ่ะ แต่ใดๆคือหน่อไม้อร่อยนะ หน่อไม้ดองที่นี่อร่อยอยู่เนอะ ไม่แย่นะคะ ไม่แย่ หน่อไม้อร่อย กากหมูอ่ะ เราเอากระเทียมลงไปเจียวด้วย เอากระเทียมลงไปเจียวด้วย มันเลยทำให้ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลย อร่อยจริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ300 บาทไทย ซื้อแค่หมูกับ หน่อไม้มาพริกแกงฟรี ไม่ได้ใส่อะไรเลยนอกจากน้ำปลากับน้ำตาล กินได้ ไม่ถึงกับอร่อยเวอร์ แต่แก้หายอยากได้ค่ะ ใส่กระเทียมไปแค่ 3-4 กลีบเองน้อยไปหรือเปล่า คำโตโตคำโตโต จวดจวดโย ยังไม่ได้กินหมูในแกงเลยเนี่ย หมูเหลือเต็มเลย นี่หมู คือแบบแกงเหลืองเนี่ยกินแค่หน่อไม้พอไม่ต้องมีหมูมีไก่ ไม่ต้องมีปลาไม่ต้องมีอะไรก็ได้ แค่หน่อไม้ก็คือพอ หมูเนื้อดีไม่เหนียวค่ะ ชอบกระเทียมอ่ะ ชอบกระเทียม ใบโหระพาเหรอ อร่อย กรอบที่หูสั่นอะ กรอบที่หูสะเทือนอะ แกงหนึ่งถ้วยหมดแล้ว แกงหนึ่งถ้วยหน่อไม้หมดแล้วเหลือแต่หมู หน่อไม้หมด แกงหมดแต่ข้าวยังเหลือจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวไปตักแกงใหม่ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ ใครเห็นคลิปนี้ตอนไหนหิวหรือเปล่า เม้นมาคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย